ไอโรเน่ สารป้องกันกำจัดโรคพืช เทคโนโลยีการผลิตใหม่ล่าสุด fluid bed จากอิซาโก ประเทศอิตาลี ช่วยป้องกันกำจัดเชื้อราและแบคทีเรีย
ไอโรเน่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยสูง สามารถใช้ได้ในเกษตรอินทรีย์โดยไม่มีพิษตกค้าง ได้รับประกาศนียบัตรจากสถาบัน OMRI ประเทศสหรัฐอเมริกา
ด้วยนวัตกรรมใหม่สูตรคอปเปอร์2พลังบวก จึงออกฤทธิ์เร็ว ออกฤทธิ์นาน อัตราการใช้น้อย มีความเป็นพิษต่อพืชต่ำ ซึ่งในการทดสอบความเป็นพิษของไอโรเน่ เราได้ทำการพ่นไอโรเน่ในต้นดาวเรือง โดยพ่นทั้งแบบสารเดี่ยว และผสมกับสารตัวอื่น
ทางบริษัทเอราวัณได้ทำการทดสอบความเป็นพิษของไอโรเน่กับพืชอีกหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น มะนาว ทุเรียน มะม่วง ข้าว กล้วยไม้ พริก และลำไย ไอโรเน่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับทุกพืชที่ทดสอบ
จึงมั่นใจได้ว่าไอโรเน่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อพืช ไอโรเน่ใช้ป้องกันกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียในพืชได้หลายชนิด เช่น โรคใบติดในทุเรียน โรคแคนเกอร์ในส้ม โรคแอนแทรคโนสในมะม่วง โรคราน้ำค้างในองุ่น โรคใบไหม้ในมันฝรั่ง